รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก Thailand Smile with you ยิ้มให้โลก ให้โลกยิ้ม
ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน
25 26
มาแล้ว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 
มาแล้วได้ชะลอแล้วได้ก่อน
มาเดี๋ยว
เลี้ยวพอดี
โอ้โห
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชม
บ
Joy's Day นะคะ วันนี้มินนี่กับพี่แม็กเรามาอยู่กันที่
ศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์จังหวัดระยองครับ
ใช่แล้วนะคะโหเมื่อกี้พี่แม็กพาหนูซิ่งอีกแล้วนะคะ
นี
<laughs> นี่รอบๆกับศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้กว้างใหญ่ไพศาลมากๆ
่ กว้างใหญ่แค่ วนรอบเนี่ยยังไปไม่ทั่วเลยนะ
แน่นอนเพราะที่นี่นะคะเขามีพื้นที่มากกว่า 300 ไร่เลยพี่ นี่ก็คือเป็นที่ที่ปตทนะคะเขาจัดมาเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับป่าเรื่องการฟื้นฟูป่าที่นี่ก็เลยแบบร่มรื่นเป็นอาณา
ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทำกิจกรรมมาเรียนรู้กันว่าสถานที่อย่างนี้มีอะไรให้เราศึกษากันบ้าง
ใช่แล้วนะคะโอ้ยวันนี้หนูสบายแล้วมีพี่แม็กเป็นสารถีขนาดนี้
ซิ่งเลยนะ
ชีวิตดีเอาโหเอาเลย
<laughs>
เหยียบเลยค่ะไปค่ะ นี่
งั้นเดี๋ยวเราจะไปตรงไหนกันก่อนเดี๋ยวเราไปแปลงผักกันก่อน
ไม่เอาหนูอยากไปอาคารนิทรรศการก่อนพี่เดี๋ยวเขาบอกว่าเป็นไฮไลท์ที่ต้องมาก่อนเห็นไหมเขาบอกเราจะได้รู้เรื่องทุกอย่างในป่าวังจันทร์เราต้องไปที่นั่นงั้น
มินนี่ไปอาคารนิทรรศการเดี๋ยวพี่ไปแปลงผัก
อ่ะตกลงค่ะตามนั้นนะคะ
ตรงนี้เลยตรงนี้เลยลงตรงนี้เลย
นี่ใช่ไหมข้างหน้านี้ลงตรงนี้ก็ได้นี่
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเจอกัน
ได้เลยค่ะไปแปลงผักใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
ขับรถดีๆนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย อ้าวไม่เข้าเกียร์ด้วย
นี่ เอาเข้าเกียร์สิคะไปสิคะเก็บผักมาฝากหนูเยอะๆนะเดี๋ยวเราไปในเวของเราบ้างค่ะ มาที่ศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์นะคะคือที่นี่ค่ะอาคารนิทรรศการนะคะตอนนี้ก็มาอยู่กับพี่อังนะคะผู้จัดการสถาบันปลูกป่าและระบบนิเวศปตท.ค่ะสวัสดีค่ะะ
ค่ะสวัสดีค่ สวัสดีค่ะ
เป็นครั้งแรกค่ะพี่อังที่มินได้เคยเข้ามาที่ป่าวังจันทร์คือปกติไประยองเราก็จะมุ่งไปทะเลก่อนเลย ไม่ได้มาเที่ยวป่าเลย
ค่ะ ค่ะ ชื่อว่าศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์ค่ะ โดยสถาบันปลูกป่าและระบบนิเวศของปตท.ค่ะ เป็นที่รวบรวมองค์ความรู้ด้านการปลูกป่าและระบบนิเวศ ในการฟื้นฟูป่าที่ปตท.ดำเนินโครงการมาตลอด 25 ปีอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็คือเริ่มต่อเนื่องมาจากโครงการปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติ 1 ล้านไร่ที่ปตท.ดำเนินงานมาในทั่วประเทศ และเราก็จัดตั้งที่นี่ขึ้นมาเพื่อเป็นศูนย์รวบรวมองค์ความรู้ค่ะ ทั้งด้านป่าไม้ในประเทศไทยนะคะ แล้วก็ในภูมิภาคต่างๆ
ค่ะ
ซึ่งมีความสำคัญในเรื่องของทั้งสิ่งแวดล้อมและเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับประเทศไทยด้วย
ก่อน
ค่ะที่นี่เราเรียกว่าอาคารบ้านต้นไม้ค่ะ ก็ได้รับรางวัลนะคะภูมิสถาปัตย์นะคะ
ค่ะ อืม
นานาชาติค่ะ แล้วก็มี concept ในเรื่องของการ พยายามที่จะสร้างอาคารนะคะโดยมีแนวคิดที่ให้เหมือนกับต้นไม้ เนื่องจากว่าที่นี่เนี่ยก็จะเป็นแหล่งในเรื่องของการดูแลฟื้นฟูแล้วก็ปลูกป่าค่ะก็ให้กลมกลืนกับธรรมชาติมากที่สุด
ค่ะ
เดี๋ยวพี่อังจะพาน้องมินนี่ไปดูที่ห้องอีกอันนึงที่เป็นไฮไลท์ของศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์นะคะอันนี้ก็จะเป็นเรียกว่าห้องจันทนา
ค่ะ
จะเป็นที่รวบรวมองค์ความรู้ของปตท.ในเรื่องของการปลูกป่าตลอด
ค่ะ
25 ปีที่ผ่านมาค่ะ ภายในห้องนี้เราก็ออกแบบให้เป็นภายในวงปีของต้นไม้ค่ะ
ค่ะ
เราก็ให้ความรู้เรื่องของป่าไม้ของโลก
อ๋อ
นะคะในเขตป่าเมืองหนาวหรือว่าป่าเขตอบอุ่นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนที่2ก็จะเป็นด้านนี้ก็จะเป็นป่าต่างๆของในประเทศค่ะก็คือป่าไม้ในประเทศไทยค่ะจะได้ทราบว่าโครงสร้างที่องค์ประกอบของป่ามีอะไรบ้าง อย่างภาพนี้นะคะก็จะเป็นภาพที่เปรียบเทียบอะค่ะว่าก่อนที่ศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์จะสร้างขึ้นมาเนี้ยค่ะเดิมก็จะเห็นว่ามีทั้งปลูกข้าวโพดปลูกมันสำปะหลังแล้วก็ปลูกสับปะรดแล้วก็รวมถึงมีไม้ยางพาราแล้วก็ปาล์มด้วย
อ๋อ ความจริงแล้วเป็นพื้นที่ทางการเกษตรมาก่อน
ใช่ค่ะ
นั่นหมายความว่าเรามาเริ่มปลูกป่ากันใหม่อะคะ
ใช่ค่ะเราก็มีการปรุงดินปรับปรุงดินแล้วก็ออกแบบภูมิทัศน์ต่างๆอันนี้คือบ่อน้ำที่เราเห็นกันเมื่อสักครู่อันนี้เมื่อตอนปี
ค่ะที่เรา
58 ค่ะนี่จนถึงปีปัจจุบันที่เหมือนเราเรียกว่าป่ามนุษย์สร้างหรือป่าคนสร้างนี่แหละค่ะ
ค่ะ เป็นป่าคนสร้างคนสามารถสร้างป่า
ใช่ค่ะคนสามารถสร้างป่าได้
สนับสนุนโดย
Thailand Smile with you ยิ้มให้โลก ให้โลกยิ้ม
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
จากโครงการ concept นะคะเราก็คือเรื่องของในปี 35 ค่ะสมเด็จพระนางเจ้าพระพันปีหลวงนะคะท่านทรงมีห่วงใยสถานการณ์ป่าไม้ของเมืองไทยนะคะก็มีพระกระแสรับสั่งค่ะจัดตั้งโครงการหนึ่งเรียกว่าโครงการปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติ
ค่ะ อืม
นะคะ5 ล้านไร่นะคะแล้วก็ในปี
ค่ะ
37ค่ะปตท.ก็อาสาเข้าร่วมโครงการแล้วก็รับมาปลูก1 ล้านไร่
เป็นปีเริ่มต้น
ปีเริ่มต้นของปตท.
ซึ่ง ปี2537เป็นปีเกิดหนูพอดี
อ๋อเหรอคะ
หนูเกิดพร้อมกับโครงการนี้เลย
อ๋อ ทั้งอายุเท่ากับสถาบันเลย
โอ้แล้วก็ได้มาเดินมาเรียนรู้ในสถาบันนี้เลยนะคะ เห็นได้เลยนะคะว่าในทุกๆปีเนี่ยคือมีกิจกรรมมี เหตุการณ์พิเศษต่างๆเกิดขึ้นมากมาย
ปตท.ดำเนินโครงการปลูกป่าเนี่ยเรามีแนวคิดเราพยายามที่จะปลูกป่าในใจคนในปี
ค่ะ
56 ค่ะจากเดิมที่เป็นโครงการปลูกป่าของปตท.เนี่ยระยะเวลา 20 ปีที่ปตท.ปลูกป่ามานะคะก็
ค่ะ
มีองค์ความรู้มีความรู้ตรงนี้ก็ได้จัดตั้งขึ้นมาเป็นสถาบันใช่แล้วก็มีแนวคิดในเรื่องของการพัฒนาศูนย์เรียนรู้บนพื้นที่ของปตท.นะคะก็คือแห่งที่1เนี่ยก็คือศูนย์วังจันทร์ที่นี่แห่งที่2ก็จะเป็นศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุงอยู่ที่เขตประเวศกรุงเทพมหานคร
สถาบัน อืม อ่า
องค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ พันไม้กรุงเทพมหานครหรือพันไม้หายากในเขตภาคกลางนะคะตลอดลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา
ค่ะ
ค่ะ นะคะแล้วก็โดยปัจจุบันเราก็ได้รับความร่วมมือจากชุมชนรอบๆที่ศูนย์ด้วยนะคะก็มีกิจกรรมเราก็มีโครงการหนึ่งเรียกว่าโครงการวังจันทร์รวมรักปลูกผักแบ่งปัน
ค่ะ พิธีกรชายค่ะพี่แม็กบอกว่าจะไปแปลงผักให้ได้ก็เลยส่งลงไปแปลงผักค่ะ
ไปหรือยังคะ
น่าจะเดินอยู่ค่ะตอนนี้
อ๋อ
โอ้โห นี่ครับบรรยากาศแปลงผัก เขาเรียกว่าเป็นแปลงวนเกษตรนะครับข้างหลังเป็นวิวภูเขานะครับมีป่ามีข้าวมี พืชผักทั้งหลายแต่ที่สำคัญก็คือมี 20 ชนิดที่เป็นเมล็ดพันธุ์พระราชทานนะครับ
คือเรียกว่าโครงการวังจันทร์รวมรักปลูกผักแบ่งปันนะคะก็เริ่มจาก สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาค่ะทรงพระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักนะคะก็คือเพื่อให้กับชุมชนนะคะประมาณ
ค่ะ
80 ครัวเรือนนะคะเพื่อให้ชุมชนนะคะมีอาหารปลอดภัยในครัวเรือนรับประทานแล้วก็เหลือก็มีการแบ่งปันกันในกลุ่มสมาชิกนะคะแล้วก็เหลือจากการแบ่งปันของสมาชิกก็มีการไปจำหน่ายปัจจุบันชุมชนทั้ง
ค่ะ
80 ครัวเรือนค่ะก็ได้รวมกลุ่มกันเปิดร้านเรียกว่าร้านผักวังจันทร์นะคะซึ่งผักของชุมชนตรงนี้ก็ได้รับมาตรฐานนะคะอาหารปลอดภัยด้วย ค่ะแล้วก็จุดนี้ก็จะเป็นจุดไฮไลท์อันหนึ่งที่ผู้เยี่ยมชมทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่อะค่ะได้เข้ามาศึกษาหาความรู้แล้วก็ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกด้วย
ค่ะ อืม โอ้เดี๋ยวก่อนให้มินเดาเลยก็คือแบบอารมณ์แบบเหมือนถ่ายภาพสามมิติ
ใช่ค่ะ
เหมือนเรายืนอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างงี้โอ้โหมีน้องช้าง
ก็จะแบบอ้ายแบบอะไรอย่างเงี้ย
โอเคค่ะเอาค่ะ
โอเคปะโอเคปะ
สีโอเคค่ะเอาค่ะ
ได้ไหมอ่ะได้ไหมอ่ะ
เราต้องจับมือกัน
เหมือนแม่กับลูก อย่างศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์นะคะที่นี่เราก็จะเปิดให้บริการนะคะก็คือเข้าชมฟรีค่ะทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์เราจะอยู่ทุกวันจันทร์
ค่ะ
นะคะตรงนี้เนี่ยคือเข้ามาเนี่ยนอกจากดูนิทรรศการภายในอาคารแล้วไปเยี่ยมชมแปลงผักหรือดูพื้นที่ป่าแล้วเนี่ยในทุกๆเดือนนะคะสัปดาห์ที่3นะคะเสาร์อาทิตย์เราก็จะจัดกิจกรรมนะคะพิเศษเพื่อให้ความรู้อันนี้ก็จะฟรีเหมือนกันค่ะก็สามารถจองเข้ามาได้ทาง Facebook ของศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์นะคะซึ่งในกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะคือไม่ซ้ำก็อยากจะเชิญชวนนะคะให้ทุกๆท่านนะคะเข้ามาร่วมเรียนรู้ร่วมสนุกกับกิจกรรมต่างๆของศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์ด้วยค่ะค่ะ
ขอบคุณพี่อังมากๆเลยนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
เดี๋ยวหนูต้องขอตัวค่ะไปตามหาพิธีกรชายนี่ไม่รู้ว่ากินผักพี่อังหมดแปลงหรือยังนะคะ
ได้ค่ะเชิญค่ะ
โอเคค่ะ
ในส่วนของอุโมงค์ตรงนี้จะเป็นพันธุ์ผักไม้เลื้อยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเขาไม่ได้ปลูกไว้เพื่อเอาไปขายนะครับ
โอ้
อุ้ย
โอ้โหพี่แม็กตายแล้วหนูคิดว่าชนต้นไม้ใหญ่แล้วเนี่ยเมื่อกี้
นี่กำลังบอกท่านผู้ชมเลยว่าตรงนี้คืออะไรยังไง
อ๋อนี่รู้สึกว่าตรงนี้นี่เป็นแบบแปลงผักที่แบบสวยมากนี่ถ่ายรูปไปเยอะมากเลยนะคะ
เป็นอุโมงค์ผักพระราชทานซึ่งเขาไม่ได้มีไว้ขายนะรู้ไหม
อ๋อ อ้าว
เขาปลูกไว้เนี่ยเพื่อเอาเมล็ดมัน
อือหือ
เอาเมล็ดไปแจกจ่ายกับชาวบ้านในชุมชนที่เป็นสมาชิก
อืม
ให้รายได้ให้ชาวบ้านเอาไปปลูกสร้างรายได้กันอีกทีนึง
แล้วไหนผักหนูที่จะเอามาฝากหนูกับตอนกลางวัน
ซึ่งถ้าเราอยากได้ผักเนี่ย
อืม
ข้างหน้าจะมีจุดรวมให้ชาวบ้านนำผักมาขายอยู่
อืม
ซึ่งชื่อว่าร้านผักวังจันทร์อยู่ตรงปั๊มปตท.ป่ายุบใน
ค่ะ
ข้างหน้านี้เอง
ตรงนี้หน้าแบบวังจันทร์วัลเล่ตรงนี้เลย
ใช่เดี๋ยวเราไปดูกันเลือกผักที่มานี่คุณภาพทั้งนั้นเลยสดๆเลย
อุ้ยดีดีดีเดี๋ยวเอามาทำเป็นเมนูอาหารกลางวันด้วยดีไหมพี่
ดีเลย
อ่าตอนนี้มากับพี่แม็กซ์สายสุขภาพนะคะไปค่ะ
เดี๋ยวจะเลือกให้เลยว่าเอาผักอะไรบ้าง
อ๋อจริงโอ้ดีมากค่ะ
<laughs>
สนับสนุนโดย
Thailand Smile with you ยิ้มให้โลก ให้โลกยิ้ม
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
ซึ่งวันนี้เนี่ยรู้สึก มันอยู่กับธรรมชาติอยู่กับชุมชนน่ะเราได้เห็นลุงเขาแบบว่าแบกผัก มาขายลุงป้าแบกผักมาขายยิ้มได้รายได้ทุกวัน ปลูกผักอยู่บ้านคือเหมือนกับว่าเกษตรกรเขาไม่ต้องดิ้นรนมาก
ค่ะ
เขามีความรู้เขาปลูกใช่ไหมครับแล้วก็มีสถานที่ที่จะแบบว่าจะนำไปขายได้เลยโดยที่แบบว่าไม่ต้องแบบเล่ไปตลาดเล่ไปหาพ่อค้าคนกลางอะไรเงี้ย
พี่แม็กว่าแม่ดูผักสิแบบผักที่นี่นะหนูว่าจุดเด่นของเขานะคือแบบผักเขาสวยแล้วก็สะอาดใน feeling อ่ะ
อืม เข้ามาสะอาดเลย
อ๋อแต่นี้แน่นอนว่าไม่มีสารเคมีไม่ขม
ไม่มีสารเคมีต้องเป็นสีม่วงค่ะที่ทำข้าวคลุกกะปิ
ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
100 บาทค่ะ
100 บาทเอาจริงคือราคาดีมาก
ไป
สนับสนุนผู้สนับสนุนใจดีของเราวันนี้นะคะพี่แม็กซ์นั่นเองนะคะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เขาขายได้ด้วยตัวของเขาเองแล้วเขารับมีรายได้ทุกวันทุกวันเห็นแล้วเห็นรอยยิ้มเขาแล้วชื่นใจ
ศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์เนี่ยเขาได้มีส่วนร่วมให้ชุมชนเนี่ยมีอาชีพพี่แม็กร้านอาหารที่เข้าร่วมโครงการป่ายุบในแคทเทอริงนี่เมนูวันนี้คืออะไรคะ
ข้าวคลุกกะปิค่ะ
ถั่วฝักยาว
พันม่วงสิรินธรนะครับที่เราไปดูมาจากร้านค้าเมื่อกี้นะครับ
อืม
ที่นำมาใช้จะเป็นผักของทางป่าวังจันทร์ของเราเนี่ยแหละค่ะ
อืม
ก็คือปลอดสารแล้วก็มีความสด
ค่ะ
คืออยู่ใกล้บ้านเราสามารถ สั่งได้แล้วก็เอามาส่ง ค่ะ ของทางกลุ่มป่ายุบนายแคทเทอริ่งอะค่ะก็คือ
อืม
มีจัดเลี้ยงมีข้าวกล่องมีอาหาร VIP ค่ะก็จะคือทางป่าวังจันทร์เนี่ยค่ะก็จะติดต่อแล้วก็แจ้งทางร้านค้าว่าวันนี้มีเมนูอะไรมีส่งที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ครับ
อืมงั้นก็แสดงว่าภายในป่ายุบในแคทเทอริงเนี่ยไม่ได้มีร้านคุณส้มเข้าโครงการแค่ร้านเดียว
ใช่ค่ะใช่ค่ะมีถึง
อืม
อ๋อ
10ร้านค้าค่ะ
เป็น10ร้านค้าเลยก็คือเรียกว่าเป็นการอุดหนุนสร้างรายได้ให้คนในชุมชน
ใช่ค่ะ ให้ชุมชนใช่ค่ะ
โอ
ครบแล้วเรียบ้ร้อยนะคะ เมนูในวันนี้นะคะ ก็มีข้าวคลุกกะปิแล้วก็ขนมต่างๆเดี๋ยวจะส่งมอบความอร่อยเข้าไปในศูนย์เรียนรู้กันนะคะ
เตรียมพร้อมไป เห็นที่คนมุงกันเยอะๆอยู่ตอนเนี้ยเขามาเรียนทำอาหารซึ่งหลักสูตรวันนี้จะเป็นอาหารจานเดียวเขาต้องเรียนกันอ่ะ40 ชั่วโมงเลยนะ
อืม
พอเรียนจบ40 ชั่วโมงเขาได้ใบ
Certificate
ใช่
โดยที่อาจารย์ผู้สอนนะคะก็มาจากวิทยาลัยในวังนั่นเอง
ใบรับรองใช่ อืมนี่
รับรองการันตีสูงเลยว่าอร่อยทุกจาน เราเข้ามาเราก็เห็นบรรยากาศของการแบบเรียนรู้ตั้งแต่เด็กๆที่ได้มาทำกิจกรรมแบบเวิร์กช็อปกันนะคะ
อืม
หลังจากนั้นก็คือแบบเกษตรกรปลูกผักกันจริงนะคะ มีรายได้จริงๆ คือที่เนี่ยเรียกว่าให้มากกว่าความรู้
ใช่
ให้ชีวิตนะคะ ให้ชีวิตสัตว์ป่าน้อยใหญ่ที่อยู่บริเวณรอบๆนะคะ ให้ชีวิตผู้คนที่ได้เข้ามาเรียนรู้ที่นี่ด้วยนะคะ แล้วก็ยังให้ความสุขแล้วก็รอยยิ้ม คือเห็นได้เลยอะว่าชาวบ้านในชุมชนเนี่ยต่างก็มีความสุขนะคะ ที่ได้มามีส่วนร่วมกับป่าวังจันทร์ที่นี่ค่ะ เป็นความประทับใจมากๆ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะ ที่ใครที่มาระยองก็อยากให้ลองแวะมาดูค่ะ
ครับ
พี่แม็กช่วงมื้อค่ำนี้เขาก็ต้องแบบไปดินเนอร์ใช่ไหมในห้องอาหารหรูๆอะไรอย่างงี้พี่พอมีที่ไหนในใจบ้างไหมคะ
อืม จริงๆพี่เพิ่งจะได้ข่าวแบบล่าสุดมาเลยนะ
อุ้ย
ชื่อว่าห้องอาหารเทนชิโนะ
เทนชิโนะ
เป็นอาหารญี่ปุ่นกับฝรั่งเศสผสมผสานกันแน่แปลกไหม
อืม เอาความอร่อยเนี่ยข้ามทวีปมาเจอกัน
ใช่ญี่ปุ่นกับฝรั่งเศส
อือหือ
ซึ่งห้องอาหารเนี่ยตั้งอยู่ที่โรงแรมพูลแมนคิงพาวเวอร์กรุงเทพ ชั้น 2นั่นเอง
อืม เดี๋ยวเรากลับจากระยองแล้วก็จะมีเวลาเหลือเนาะเพราะว่าเขาเปิด6 โมงถึง5 ทุ่มใช่ไหมล่ะ
ใช
เดี๋ยว่แวะพาน้องไปกินซะหน่อยคือไม่ใช่หรอกที่พูดเนี่ยคือมันก็ดูมาเหมือนกันว่าเทนชิโนะเนี่ยเขามีอาหารฟิวชั่นื
อ ม
ญี่ปุ่นฝรั่งเศสอยากจะกินสักครั้งหนึ่ง อะไรอย่างนี้พูดขนาดนี้แล้วเนาะพาไปหน่อยเนาะ
เนาะ พาไปได้แต่ที่สำคัญเนี่ย มื้อเนี้ยใครจ่าย
พี่แม็กไง
หืม
พี่แม็กแล้วกันเนาะพี่จ่ายแหละดีแล้ว
ประมาณเดี๋ยวเราไปดูตรงศูนย์การเรียนรู้กันดีกว่าเนาะ
เปลี่ยนเรื่องเฉยเลยโอ้โหย
ไปไปก่อนเนี่ย เย็นแล้ว
King Power ตอบโจทย์ทุกสไตล์ทุกสายนักช็อป คนไทยไม่มีไฟลต์บินก็ช็อปได้ หากคุณคือนักช้อปปิ้งสายแบรนด์เนม King Power แหล่งช้อปปิ้งสินค้าแบรนด์เนม ทั้ง Duty Free และ Non Duty Free ให้คุณได้ช้อปปิ้งทั้งสินค้าแบรนด์เนมหรูชั้นนำ ส่งตรงถึงบ้านของคุณ โดยไม่ต้องมีไฟลต์บินเป็นกำแพงกั้นทำให้คุณสนุกไปกับการช้อปปิ้งอย่างไม่มีวันสิ้นสุด ไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับ นาฬิกา หรือสินค้าแบรนด์ชั้นนำระดับโลก ตั้งแต่สินค้าแฟชั่น แว่นตา น้ำหอม และเครื่องสำอางหลากหลายคอลเลกชันที่เกาะติดทุกกระแสเทรนด์มากกว่าด้วยความประหยัดและคุ้มค่ากว่าใคร กับส่วนลดโปรโมชั่นพิเศษมากมายทุกเดือน ให้สายแบรนด์เนมอย่างคุณไม่มีเอา โดยไม่ต้องมี flight บิน อยู่ใกล้ที่ไหนก็แวะไปที่ช็อปนั้นได้เลย ที่ King Power ทุกสาขา ทั้งรางน้ำ มหานคร พัทยา และภูเก็ต ไม่ว่าคุณจะเป็นนักช็อปสไตล์ไหน ติดตามโปรโมชั่นช้อปปิ้งสุดพิเศษได้ทาง Facebook King Power Official หรือโทร 1631 King Power คนไทยไม่มี flight บินก็ช็อปได้
อีซูซุจัดเต็มนำยนตกรรมรุ่นล่าสุดทุกรุ่นร่วมโชว์ในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 37 อีซูซุร่วมงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 37 นำยนตกรรมทุกรุ่น ทั้งรถอเนกประสงค์รุ่นใหม่หมด All New Isuzu Mu X ที่มาพร้อมความหรูหราทั้งภายนอกจรดภายใน และเทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัยครบครัน ภายใต้นิยาม เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ รถปิกอัพ All New Isuzu X Series Lifestyle Pickup รุ่นใหม่ล่าสุด และ All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก รุ่นตกแต่งพิเศษสะท้อนตัวตนแนว Outdoor Lifestyle และ Racing Style แบบ Full Option ร่วมสัมผัสกับทัพยนตกรรมคุณภาพระดับ Masterpiece พร้อมสิทธิพิเศษและความบันเทิงมากมาย ได้ที่บูธ Isuzu ในงาน มหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 37 ระหว่างวันที่ 2-13 ธันวาคมศกนี้ ณ Impact Challenger เมืองทองธานี
ขอขอบคุณ
All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
Thailand Smile with you ยิ้มให้โลก ให้โลกยิ้ม
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน
ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน
It's a great day, I'm feeling good. Oh, the possibilities of what I could do with the world at my fingertips. My imagination brings a smile up to my lips. Oh, fascinated, I'm moving fast. Oh, I'm optimistic as the days go past. Oh, opportunity is here for me. So come along and take a look because I want you to see. Yeah, the world is yours. Look a little bit closer. If you want it, come and get it. You can take it over. You can make your tomorrows what you want them to be. You got the power in your hands to shape your history. You gotta take it up a level and go up higher. Put more fuel in the tank and turn up the fire. Come on and take a leap into your destiny. And come on up, come up, come up with me. We're going up, up, up and up.